คุณผู้ฟังครับ เคยเดินเข้าไปในร้านขายยาหรือชั้นวางอาหารเสริม แล้วรู้สึกสับสนกับตัวเลือกมากมายไหมครับ โดยเฉพาะเวลาที่มองเห็นขวดน้ำมันปลา และน้ำมันตับปลาวางเรียงกันอยู่ หน้าตาคล้ายกัน บรรจุภัณฑ์ก็ไม่ต่างกันมาก หลายคนถึงขั้นหยิบมาเช็คฉลากแล้วก็ยังงง มันต่างกันตรงไหนนะ หรือที่จริงแล้วมันก็คือสิ่งเดียวกัน แล้วที่สำคัญตัวไหนถึงจะเหมาะกับสุขภาพของเรา และตัวไหนอาจแฝงความเสี่ยงที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ในวันนี้เรื่องไม่รู้รอบตัว เราจะมาคลายข้อสงสัยที่หลายคนอาจยังกังวลอยู่ เกี่ยวกับสองผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยอดฮิต ที่ชื่อคล้ายกัน แต่ความจริงแล้วแตกต่างกันอย่างคาดไม่ถึง เราจะเจาะลึกกันว่า น้ำมันปลาและน้ำมันตับปลานั้น แท้จริงแล้วสกัดมาจากส่วนไหนของปลาทำไมองค์ประกอบสารอาหารถึงต่างกันราวฟ้ากับเหว และที่ต้องระวังเป็นพิเศษ การเลือกใช้ผิดประเภท อาจไม่ใช่แค่เสียเงิน แต่เสี่ยงต่อพิษจากวิตามินสะสมโดยที่ไม่รู้ตัว ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่กำลังมองหาอาหารเสริมเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองหรือคนในครอบครัว ข้อมูลในวันนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ และปลอดภัยมากขึ้นแน่นอน พร้อมแล้วใช่ไหมครับ เราไปค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่หลังขวดอาหารเสริมทั้งสองนี้กันเลย หัวข้อที่ หนึ่ง ต้นตอความแตกต่างมาจากส่วนต่างกันของปลา คุณผู้ฟังครับ ก่อนจะพูดถึงความแตกต่าง เราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นก่อน นั่นคือส่วนของปลาที่ใช้นั่นเอง น้ำมันปลาที่เราเรียกกันว่า Fish Oil นั้น สกัดมาจากเนื้อ หนัง และเนื้อเยื่อไขมันของปลาทะเลน้ำลึกหลายชนิด เช่น ปลาแซลมอน ปลาแมคเคอเรล หรือปลาซาดีน เป้าหมายหลักคือการดึงเอากรดไขมันโอเมก้า สาม ออกมา ซึ่งก็คือ EPA และ DHA ที่มีงานวิจัยรองรับแล้วว่าดีต่อสุขภาพหัวใจและสมอง ส่วนน้ำมันตับปลา หรือ Cod Liver Oil นั้น สกัดมาจากตับของปลาคอดโดยเฉพาะ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญ เพราะตับเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่สะสมและกรองสารต่างๆ ในร่างกายปลา ทำให้น้ำมันที่ได้จากตับไม่ได้มีเพียงโอเมก้า สาม เท่านั้น แต่ยังอุดมไปด้วยวิตามิน A และวิตามิน ดี ในปริมาณสูงตามธรรมชาติ คิดง่ายๆครับ น้ำมันปลาคือการเอาเนื้อปลามาสกัดเพื่อเน้นโอเมก้า สาม ส่วนน้ำมันตับปลาคือการเอาตับปลามาสกัดเพื่อให้ได้ทั้งโอเมก้า สาม และวิตามินเสริม และนี่คือสาเหตุที่ทั้งคู่ไม่ควรถูกใช้แทนกันตั้งแต่ต้นทาง มันก็คนละสิ่งกันแล้วครับ หัวข้อที่ สอง โภชนาการที่ต่างกันนำไปสู่เป้าหมายสุขภาพที่ต่างกัน เมื่อแหล่งที่มาต่างกัน องค์ประกอบสารอาหารก็ย่อมต่างกันอย่างชัดเจน ลองมาดูกันครับว่าสารสำคัญในแต่ละตัวเน้นไปที่อะไร น้ำมันปลาที่เราเรียกกันว่า Fish Oil นั้น มีจุดขายอยู่ที่ปริมาณ EPA และ DHA ที่สูง เหมาะสำหรับคนที่ต้องการดูแลระบบหัวใจและหลอดเลือดโดยเฉพาะ เช่น ลดระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือด ลดการอักเสบในร่างกาย รวมถึงการบำรุงสมองและระบบประสาท เพราะ DHA เป็นโครงสร้างสำคัญของเซลล์สมองเรานั่นเอง ในทางกลับกัน น้ำมันตับปลาแม้จะมีโอเมก้า สาม เช่นกัน แต่ปริมาณต่อหน่วยมักน้อยกว่า เพราะส่วนหนึ่งของพื้นที่ถูกแทนที่ด้วยวิตามิน จุดเด่นของมันจึงอยู่ที่วิตามิน A และ D ในปริมาณสูง วิตามิน ดี สำคัญต่อการดูดซึมแคลเซียม เสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและระบบภูมิคุ้มกัน วิตามิน A ก็จำเป็นต่อการมองเห็นและสุขภาพผิว ฟังดูเหมือนน้ำมันตับปลาจะได้เปรียบ เพราะมีวิตามินเพิ่มใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วนี่คือจุดที่เราต้องระวังมากที่สุด หัวข้อที่ สาม ดาบสองคมของน้ำมันตับปลา เมื่อวิตามินที่ดีอาจกลายเป็นพิษโดยที่เราไม่รู้ตัว คุณผู้ฟังครับ วิตามิน A และ D ที่ว่านั้นเป็นวิตามินชนิดละลายในไขมัน แปลว่ามันไม่ถูกขับออกทางปัสสาวะได้ง่ายเหมือนวิตามิน ซี แต่จะสะสมอยู่ในร่างกายของเรา โดยเฉพาะที่ตับ หน่วยงานด้านสุขภาพระดับโลกได้กำหนดขีดจำกัดสูงสุดในการรับวิตามิน A ไว้ชัดเจน สำหรับผู้ใหญ่คือไม่เกิน สามพัน ไมโครกรัมต่อวัน แต่รู้ไหมครับว่าน้ำมันตับปลาบางยี่ห้อ แค่หนึ่งช้อนโต๊ะก็มีวิตามิน A สูงถึง สี่พัน ไมโครกรัมแล้ว หมายความว่าคุณอาจได้รับวิตามิน A เกินขีดปลอดภัยโดยไม่รู้ตัว แค่บริโภคตามที่ฉลากแนะนำเท่านั้น การได้รับวิตามิน A เกินขนาดต่อเนื่อง อาจนำไปสู่ภาวะพิษวิตามิน A ได้ ซึ่งมีอาการตั้งแต่คลื่นไส้ ปวดหัว จนถึงอันตรายร้ายแรงเช่น ตับถูกทำลาย และในหญิงตั้งครรภ์อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อความพิการของทารกในครรภ์ได้ด้วย นี่คือเหตุผลที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของไทย ระบุชัดเจนว่า หญิงตั้งครรภ์ห้ามรับประทานน้ำมันตับปลา และเป็นข้อเตือนใจสำคัญที่เราทุกคนควรรู้ ของดีเกินขนาดก็เป็นโทษได้ครับ หัวข้อที่ สี่ แล้วเราควรเลือกแบบไหนกับคำแนะนำที่ใช้ได้จริง หลังจากรู้ทั้งข้อดีและความเสี่ยงแล้ว คำถามต่อไปคือ แล้วเราควรเลือกตัวไหนดี คำตอบไม่ซับซ้อนครับ อยู่ที่เป้าหมายสุขภาพของคุณเอง หากเป้าหมายของคุณคือ ต้องการลดไขมันในเลือด ไตรกลีเซอไรด์ ต้องการบำรุงสมองและระบบประสาท หรือต้องการสารต้านการอักเสบสำหรับผู้ที่มีปัญหาโรคข้อ ให้เลือกน้ำมันปลา Fish Oil เพราะคุณจะได้รับโอเมก้า สาม ในปริมาณสูง และตรงจุด โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการสะสมวิตามินเกิน แต่ในทางกลับกัน หากเป้าหมายของคุณคือ ต้องการเสริมวิตามินดีเป็นหลัก เช่น ผู้ที่ทำงานในออฟฟิศไม่ค่อยได้เจอแดด คนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีแสงแดดน้อย และมั่นใจว่าไม่ได้รับวิตามิน A จากแหล่งอื่นเกินพอแล้ว เช่น ไม่ได้ทานตับสัตว์หรือวิตามินรวมเป็นประจำ คุณอาจเลือกน้ำมันตับปลาได้ แต่ต้องคุมปริมาณอย่างเคร่งครัด และระวังไม่ให้วิตามิน A สะสม แต่มีทางเลือกที่ดีที่สุดอีกทางหนึ่งครับ นั่นคือการกินปลาทะเลเนื้อมันโดยตรง เช่น ปลาแซลมอน ปลาทู ปลาซาดีน สัปดาห์ละสองครั้ง เพราะนอกจากคุณจะได้โอเมก้า สาม แล้ว ยังได้โปรตีนคุณภาพสูง และสารอาหารอื่น ๆ อย่างครบถ้วนตามธรรมชาติ คุณผู้ฟังครับ วันนี้เราได้คลายความสับสนระหว่างน้ำมันปลาและน้ำมันตับปลาไปแล้ว ตั้งแต่ต้นต่อที่มา สารอาหารหลัก ไปจนถึงดาบสองคมของวิตามินที่อาจสะสมจนเป็นอันตราย บทเรียนสำคัญ สาม ข้อที่ผมอยากให้ทุกท่านจำเอาไปใช้ มีดังนี้ครับ ข้อแรก คืออ่านฉลากให้เป็น รู้ที่มาให้ชัดก่อนซื้อทุกครั้ง อย่ามองแค่คำว่าน้ำมันปลา ให้ดูให้ดีว่ามันคือ Fish Oil หรือ Cod Liver Oil ตรวจสอบปริมาณ EPA DHA และวิตามิน A ให้ชัดเจน ข้อที่ สอง เลือกให้ตรงเป้า ใช้ให้ปลอดภัย ต้องการโอเมก้า สาม สูงเพื่อหัวใจและสมอง ให้เลือกน้ำมันปลา ต้องการวิตามินดีเสริม อาจพิจารณาน้ำมันตับปลา แต่ต้องคุมปริมาณ และหญิงตั้งครรภ์ควรหลีกเลี่ยงน้ำมันตับปลาโดยเด็ดขาด ข้อที่ สาม ธรรมชาติคือที่สุด อาหารเสริมเป็นเพียงตัวช่วย ไม่สามารถแทนที่ประโยชน์จากการกินอาหารจริงได้ การบริโภคปลาทะเลสลับกันไปในมื้ออาหาร คือวิธีที่ปลอดภัยและได้คุณค่าสมบูรณ์ที่สุด สุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากการเป็นผู้บริโภคที่รู้เท่าทัน การเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ร่างกาย ไม่ใช่การตามเทรนด์ แต่คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับตัวเองและคนที่คุณรักครับ สำหรับวันนี้เรื่องไม่รู้รอบตัวต้องขอลาไปก่อนครับ หวังว่าเรื่องราวที่เราได้แบ่งปันกันในวันนี้ จะช่วยให้คุณผู้ฟังเข้าใจโลกรอบตัวได้ดียิ่งขึ้น และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นใจ เพราะในโลกที่ข้อมูลไหลเวียนอย่างรวดเร็ว การรู้เท่าทันจะทำให้คุณได้เปรียบ และก้าวทันการเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่าผู้อื่น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณรู้ทันก่อนใคร และไม่พลาดทุกกระแสสำคัญ สวัสดีครับ